สาธุ สาธุ ขอให้รับโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยเถิด ค่ะ วิธีการนะคะที่จะทำให้เรานะคะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ก็ให้เรานะคะหมั่นทำบุญค่ะ พลังงานของบุญนะคะ ทานศีลภาวนาค่ะ จะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะ เมื่อพลังงานตรงนี้เนี่ยถึงในระดับนะคะกำลังบุญนะคะของโชคลาภที่เราจะได้นะคะ สิ่งนั้นก็จะถูกดึงดูดมานะคะ อย่างเป็นอัศจรรย์นะคะ เจี๊ยบนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ให้มันตั้งใจนะคะ สะสมบุญกุศลในทุกๆวันค่ะ เมื่อวันหนึ่งนะคะ พลังงานถึงระดับเนี่ย โชคลาภนะคะ ก็จะได้มาอย่างง่ายๆนะคะ ก็จะได้มาตามกำลังบุญของเรานะคะ โดยการที่เราเนี่ยบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังทุกครั้งนะคะ จิตของเรานะคะ ก็จะได้กำลังบุญทุกครั้งค่ะ พอเวลาจิตของเราเนี่ยมีกำลังบุญมากนะคะ จิตก็จะมีพลังนะคะ ในการดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ เข้าหาตัวเราอย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ได้หมั่นตั้งใจสะสมบุญค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจ มีแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรมเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ